กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ ประธานคณะกรรมาธิการ การแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ คณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำซึ่งตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อเจ็ดสิบแปดวรรคสองวงเล็บหนึ่ง มีหน้าที่และอำนาจในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องกับ การสร้างเสริมโอกาสสิทธิความสามารถการเข้าถึงทรัพยากร ความเท่าเทียมการเติบโตอย่างมีส่วนร่วม การเข้าถึงบริการสวัสดิการของประชาชนและชุมชน เพื่อบูรณาการในการแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม รวมทั้งติดตามการน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในทางปฏิบัติอย่างเป็น ศูนย์กลางพิจารณาศึกษาติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ท่านประธานครับโดยทั่วไปความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ถูกวัดจากค่าจ้างรายวัน หรือ รายได้ต่อเดือน ที่คนจนได้รับต่ำกว่ามาตรฐานของสังคมนั้นๆ ซึ่งความยากจนและความเหลื่อมล้ำ ไม่ใช่ เพียงแค่เรื่องของการขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค แต่มันยังครอบคลุมถึงโอกาสของการศึกษา การเข้าถึงบริการต่างๆของภาครัฐ และการไม่ถูกกีดกันทางสังคม ขอประทานโทษครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า social exclusion จากอคติเรื่องชาติวุฒิ วัยวุฒิ คุณวุฒิ การเล่นพวกพ้องระบบอุปถัมภ์ สถาบันนิยมเพศและความเชื่อทางศาสนา ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ที่สำคัญที่สุดมีรากเหง้ามาจากปัญหาด้านเศรษฐกิจของชาติกำเนิด ที่ส่งผลต่อการได้รับโอกาสทางการศึกษา อาชีพและรายได้ในอนาคต นอกจากนี้ นโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาล และการบริหารราชการแผ่นดิน แบบ รัฐราชการ Bureaucratic State ได้ส่งผลต่อความไม่เท่าเทียมทางด้านรายได้ ของคนในแต่ละภูมิภาคด้วยเช่นเดียวกัน ดังจะเห็นได้ว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนในภาคตะวันออกมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว สูงที่สุดในประเทศไทย รองลงมาคือคนในภาคกลาง ส่วนคนในภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำที่สุดในประเทศไทย รวมทั้งการที่สถาบันทางการเมืองของไทย ยังขาดความรับผิดรับชอบ accountability ต่อประชาชน ได้นำไปสู่ปัญหาความไม่เท่าเทียมทางด้านการเมือง และความไม่เท่าเทียมทางด้านเศรษฐกิจ เช่นเดียวกัน ตราบจนกระทั่งถึงขณะนี้ ปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ เมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจชะงักงัน ในระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้อัตราความยากจนของคนไทย เพิ่มขึ้นจากร้อยละ เจ็ดจุดสอง เป็นร้อยละ เก้าจุดแปด ซ้ำร้ายเมื่อเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้จำนวนคนจนเพิ่มมากขึ้นไปอีก จากรายงานของธนาคารโลกชี้ว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนจนในประเทศไทยมีราว สามจุดเจ็ด ล้านคน แต่ในปี พ.ศ. สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคนจนเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดสอง ล้านคน หรือภายในหนึ่งปีมีจนมีคนจนเพิ่มมากขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า ล้านคน นอกจากนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังซ้ำเติมให้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย เพราะเหตุว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ ทั้งทางด้านรายได้และโอกาสทางการศึกษามากกว่าผู้ที่มีรายได้สูง เพื่อที่จะหาทางออกให้แก่ปัญหาคนจนและการกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม คณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำได้นำเสนอรายงานสามฉบับคือ หนึ่ง รูปแบบการแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้า กรณีศึกษาประเทศจีนและอินเดีย สอง แนวทางการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ กรณีศึกษาการแก้ปัญหาระดับจุลภาคในประเทศไทย และ สาม แนวทางการสร้างรายได้ด้วยการรับงานไปทำที่บ้านเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ จากการศึกษาพบว่ารัฐบาลจีนสามารถขจัดความยากจนได้สำเร็จในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะเหตุว่ารัฐบาลจีนใช้ทั้งความรู้ knowledge และอำนาจ power เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการขจัดปัญหาความยากจนของประเทศเขา รัฐบาลจีนใช้ทั้งความรู้ที่มาจากชาติตะวันตก เช่น การใช้กลไกราคาให้มาทำงานในตลาด แทนที่ระบบจัดสรรปันส่วนโดยรัฐบาล การส่งเสริมการจ้างงาน การเพิ่มประสิทธิภาพ และการเพิ่มมูลค่าของผลผลิต แต่ที่สำคัญก็คือ รัฐบาลจีนได้สร้างองค์ความรู้ใหม่ ซึ่งเป็นการคิดออกนอกกรอบจากกล่องความรู้ของชาติตะวันตก โดยการใช้นโยบายแก้ปัญหาแบบ มุ่งเป้าไปที่ตัวคนจน โดยตรง การที่รัฐบาลจีนสามารถดำเนินนโยบายเรื่องนี้อย่างได้ผล เพราะมีการใช้อำนาจทางการเมือง ในการระดมอาสาสมัครจำนวนมหาศาลเข้าไปแก้ปัญหาให้แก่ทุกครอบครัวที่ยากจน นอกเหนือจากการใช้นโยบายทางด้านการคลัง โดยการจัดหาที่อยู่อาศัยให้แก่คนจน และการจัดหาโครงสร้างพื้นฐานให้ด้วย แตกต่างจากรัฐบาลสีจิ้นผิงของจีน รัฐบาลโมดีของอินเดีย ได้ใช้ความรู้ของระบบทุนนิยม มาเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ปัญหาความยากจน โดยเน้นไปที่การลงทุนอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างชาติ การใช้นโยบายด้านการคลัง โดยการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การขนส่ง ถนน ไฟฟ้า การบริการและการท่องเที่ยว ภายใต้แนวคิดที่เชื่อว่าจะทำให้คนมีงานทำและมีอาชีพแก่คนจนในระดับล่าง อย่างไรก็ดี ผลการศึกษาพบว่าการแก้ปัญหาของอินเดียไม่ประสบความสำเร็จ เพราะพื้นฐานของระบบตลาดเอื้อประโยชน์ให้แก่คนรวยมากกว่าคนจน การแข่งขันแบบมือขยาวสาวได้สาวเอา ทำให้สถานการณ์ในอินเดียเป็นแบบรวยกระจุกจนกระจาย ผลการศึกษาของรายงานทั้งสามฉบับ ให้แง่คิดแก่เราว่า ประการแรก การแก้ปัญหาความยากจนของจีน ที่ประสบความสำเร็จนั้น เป็นเพราะรัฐบาลจีนดำเนินนโยบายระดับมหภาค ที่ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ช่วยให้คนจีนมีการศึกษาที่ดี มีงานทำ มีรายได้ ในขณะเดียวกันรัฐบาลจีนได้ให้ความสนใจนโยบายแก้ความยากจนในระดับจุลภาค แบบล่างขึ้นบนควบคู่กันไปด้วย โดยกระจายการจัดการให้แก่ชุมชน เจ้าหน้าที่พรรค เจ้าหน้าที่รัฐ และสถาบันวิชาการในท้องถิ่น ด้วยวิธีการเช่นนี้ ประเทศจีนจึงสามารถเข้าถึงตัวกลุ่มคนยากจนที่เป็นเป้าหมายของการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่เรียกกันว่าการแก้ปัญหาคนจนแบบมุ่งเป้า ประการที่สอง การแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย จำเป็นต้องเปลี่ยนแนวคิดและหลักคิดใหม่ที่สอดคล้องกับบริบทของสังคมไทย แบบที่จีนคิดออกไปนอกกรอบจากความรู้ของสังคมตะวันตก รัฐบาลจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและสภาพแวดล้อม ให้คนทั้งในภาคการเกษตรและนอกภาคภาคการเกษตร สามารถทำงานได้ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันในหนึ่งปี เพื่อให้คนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ประการที่สาม รัฐบาลควรสร้างพันธมิตรระหว่างหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ธุรกิจเอกชน สถาบันการศึกษาในท้องถิ่นและภาคประชาสังคมในการแก้ปัญหาคนจนในท้องถิ่นอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน ประการที่สี่ การบริหารจัดการประเทศอย่างมีธรรมาภิบาล Good Governance จนกระทั่งถึงในขณะนี้ รัฐบาลเท่าที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัย ต่างใช้การบริหารโดยใช้กลไกของระบบราชการเป็นหลัก การบริหารประเทศอยู่ภายใต้ระบบบริหารราชการแบบดั้งเดิม ที่สืบเนื่องมาเป็นเวลากว่า หนึ่งร้อย ปี รัฐบาลควรหันมาส่งเสริมให้การบริหารจัดการให้เป็นแบบสมัยใหม่ โดยการให้ภาคประชาสังคมเข้ามีส่วนร่วมในการบริหารประเทศด้วย โดยสามารถนำเสนอโครงการต่างๆเข้าสู่ระบบงบประมาณประจำปีและในโครงการต่างๆของภาครัฐ ประการที่ห้า รัฐบาลควรจัดตั้งกองทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ปัญหาความยากจนแบบมุ่งเป้า ซึ่งเป็นกองทุนเพื่อการลงทุนทางสังคม Social Investment Fund โดยมีภารกิจครอบคลุมไปถึงการแก้ปัญหาความยากจน และผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านลบจากการพัฒนาเศรษฐกิจ โครงการต่างๆ ควรให้ชุมชนเป็นผู้ริเริ่ม และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการในลักษณะของตาข่ายนิรภัยทางสังคม Social Safety Net ประการที่หก รัฐบาลควรสร้างและส่งเสริมองค์กรในชุมชนให้เข้มแข็ง เพิ่มอำนาจให้แก่องค์กรในชุมชน ได้มีบทบาทในการพัฒนาประสิทธิภาพการเกษตร ธุรกิจ การแปรรูป การตลาด และมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในระบบการบริหารจัดการทรัพยากรในพื้นที่ และในประการสุดท้าย สิ่งที่รัฐบาลควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง ก็คือการควบคุมการคอร์รัปชันแบบที่รัฐบาลจีนได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง และการจัดซื้อจัดจ้างพิเศษ ซึ่งเป็นที่มาของการคอร์รัปชันราวร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของมูลค่าโครงการ ซึ่งทำให้ประชาชนได้รับสินค้าและบริการจากภาครัฐที่มีคุณภาพต่ำ และเป็นเหตุให้ประชาชนได้รับบริการและสวัสดิการจากภาครัฐต่ำกว่าที่ควรจะเป็น จึงกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการ ทั้งนี้หากวุฒิสภาเห็นด้วยกับผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการ ขอได้โปรดแจ้งไปยังคณะรัฐมนตรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปขอบคุณครับ